ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเรามีมาตรการต่างๆนะครับของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันแต่ละข้อนะครับเริ่มตั้งแต่ครับให้ร้านอาหารเครื่องดื่มทั้งแบบนั่งรับประทานในร้านและซื้อกลับบ้านโดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดครับเปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนตลาดโต้รุ่งปิด ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับให้ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าเปิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาครับและขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากเคหสถานตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาถึงตีสี่ของวันถัดไปนะครับนี่ก็เป็นมาตรการต่างๆนะครับที่ทาง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาออกมานะครับ หลังจากนี้ครับก็ต้องปฏิบัติตามนี้แหละครับ โดยทีมงานเฉพาะและใจสงขลาครับเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศและสอบถามความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับเกี่ยวกับมาตรการที่ออกมาควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลานะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจและพร้อมปฏิบัติตามและเห็นด้วยนะครับเพื่อที่จะ หยุดยั้งการระบาดของโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลานะครับซึ่งรอบนี้สาหัสสากรรจ์มากจริงๆเลยครับยังคงพบเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับเราไปฟัง เสียงของ หนึ่ง สอง สาม เราไปฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านถึงมาตรการของจังหวัดสงขลาที่ออกมาครับ
ขอขอความร่วมมือประชาชนงดออกบ้านหลังสี่ทุ่มครับทางเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ดี
ดี ดีค่ะ มันได้หาย หายไปไว ๆ เราได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แล้วในในส่วนตัวเราออกบ้าน ตอนกลางคืนหรือว่าทำงานกลางวันหรือว่าทำงานกลางคืนครับ
ทำช่วงกลางวันค่ะ แล้วก็กลับบ้านหัวค่ำ
ครับ
เพราะว่าเราก็มาขายของ เงี้ย ก็อยากให้มันหายไว ๆ เราได้กลับมาขายของดี ๆ เหมือนเดิม ไม่ต้องอยู่แบบนี้ลำบาก ใช้จ่ายแต่ละวันก็ยังไม่พอ
ครับ
พอมันอยู่เหตุการณ์แบบเนี้ย อยากให้เข้มงวดกว่านี้
ให้ให้เข้มงวดเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องอะไรดีคะ
เข้มงวดเรื่องแมส
ใช่ เรื่องแมสบางคนมาเห็นก็ยังไม่ค่อยใส่ก็มี
ยิ่งตกดึกยิ่งไม่มี
ใช่ค่ะ <chuckles> หลุด หลุด
ผู้ว่าผู้ว่าไปอยู่ไหน ประกาศเปล่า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 
จากที่ท่านผู้ว่าขอความร่วมมือให้ประชาชนออกงดออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มครับทางเรามีความคิดเห็นยังไงไหมครับ
ดีนะครับผมว่าดี แต่ประชาชนไม่ค่อยร่วมมือ
ครับ
เพราะว่า ยังคึกคะนอง <laughs> น่าจะคึกคะนอง
ครับในในในฐานะเราเป็นพ่อค้าครับแล้วเรา เหมือนแบบนี้ปกติเราเข้าออกกี่โมงอะครับพี่
ก็ขายเย็นแล้วปกติไม่มีโควิดก็กลับเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
แต่นี้นโยบายก็มาให้กลับสี่ทุ่มก็สี่ทุ่มเหมือนเพื่อนเขา
ครับ
ครับ
แล้ว เราออกมาขายของประมาณกี่โมงอะพี่
ห้าโมงเย็นครับ
อ่าหลังสี่ทุ่มไปนี้เรารายได้มันดีไหมหรือว่า
ก็
ปกติทั่วไป
มันก็ลดนะครับมันลดลดลงเยอะด้วย
ครับ
ลดลงเยอะด้วย ถ้าอยากกลับสี่ทุ่มมันก็ดีเหมือนกันได้มีเวลาครอบครัว
ครับ เอ่ออยากให้ สงขลาครับมีมาตรการป้องกันอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็ มันมาตรการมันก็มีเยอะแล้วนะครับแต่ว่าคือปฏิบัติกันไม่ได้เอง
ครับ
ก็คือต้องให้ทุกคนร่วมมือกัน
ครับ
ครับ เพราะต่างคนต่างก็ ต้องทำมาหากินเนาะ
ครับ
ต้องร่วมมือกันมันถึงจะหายไวๆ ครับผม